เมื่อพูดถึงเลโก้แล้วนะครับ ก็เลโก้ก็จะมีราคาที่แพงแล้วก็ ราคาสูงสำหรับเด็กๆที่จะพอซื้อแบบ ตามท้องตลาดหาไม่ค่อยได้จะส่วนใหญ่ก็จะหาได้ที่ร้าน Toys R Us นะครับ หรือ ร้านห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับผม แต่ แต่ยังไม่ต้องเสียใจนะครับ ยังมีอีกหนทางหนึ่งนะครับ คือการซื้อเลโก้จีนนะครับผม ซึ่งการซื้อเลโก้จีนนะครับ ก็จะมีเลือกหลากหลายยี่ห้อ แต่หลากหลายแต่ยี่ห้อบางอันก็จะแบบว่ามีเกรดสูง เกรดต่ำ อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีแบบ สูงต่ำนะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ไฮโลนะ ก็จะมีหลายๆยี่ห้อให้เลือกซื้อกัน นะครับผม ก็ เลโก้จีนนะครับ ก็จะมีแบ่งออกมาเป็น สามยี่ห้อหลักๆ ก็คือ Decool เอ่อ เอส วาย เลเล นะครับผม แล้วก็ส่วนอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่ก๊อปเป็นชุดนะครับ ก็คือ โบชิ นะครับผม เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คือที่เรากำลังจะบอกก็คือวันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องยี่ห้อของมันนะ ยี่ห้อที่ให้เลือกซื้อแนะนำก็คือ Decool นะครับ ยี่ห้อแรกเลย ยี่ห้ออันดับหนึ่ง นะครับ เป็นยี่ห้อที่ถือว่าเร็วมาก ก๊อปเร็ว แล้วมามีข่าวสารและอัปเดตให้เห็นเยอะแยะใน Facebook นะครับ แล้วก็ จะมีใบปลิวแถมมาให้ ซึ่งล่าสุดนี้ก็จะเป็น Guardian of the Galaxy นะครับ แล้วก็ ยังไม่ออกนะ แต่คือใกล้จะออก ตอนที่ตอนนี้ออก Hulkbuster ออกมาก่อนนะครับ ซึ่งเป็น Big Size นะครับ Size Big Size Figure นะครับผม ซึ่งผมก็เอามาแล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้ แล้วก็ ออกตัวที่ออกก่อนไปก็คือ Electro นะครับ เป็นรุ่นเหล่าไวไลนะครับของ Marvel แล้วก็ ซึ่งไม่ใช่ Marvel อย่างเดียวนะครับ ดี ซี ก็ออกมาด้วย แต่ว่า ดี ซี นี่ผมยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เพราะผมไม่ได้เก็บ ดี ซี นะ ผมเก็บแต่ Marvel แล้วก็นะครับ เรื่องการให้คะแนนนะครับ ผมให้คะแนนเต็มเก้าครับ คือบางอย่างยังไม่ครบ ยังไม่ส่วน ยัง ยัง ยังให้อะไรยังไม่ดีพอนะครับ คือเรื่องอาวุธอะไรพวกนี้ แต่ว่าเป๊ะทุกอย่างครับ พูดจริงครับ ต่อไปนะครับ เป็นเวอร์ชัน อ่า เอ้ย ไม่ใช่ เป็นรุ่น เอส วาย นะครับ เป็น เป็นยี่ห้อ เอส วาย นะ ยี่ห้อนี้นะครับ เป็นมีภาษาจีน เป็นชื่อภาษาจีนเต็มๆด้วย แต่ผมไม่รู้ อ่า เอส วาย เนี่ย ดีทุกอย่างนะ ยกเว้นอาวุธที่แถมมาให้ สไปเดอร์แมน ครั้งแรกเลยที่นำ สไปเดอร์แมน ออกมาแถมปืน อืม นะ แต่ว่าหลังๆ เอส วาย เริ่มทำคุณภาพขึ้นมาให้มันดีขึ้นนะครับผม โอเคครับ พูดถึงเลเลกันบ้างนะครับ เลเลนะครับ ก็จะแบบว่า เลเลก็จะเป็นยี่ห้อที่ อืม บางอย่างก็ก๊อปเป๊ะ บางอย่างก็ก๊อปมั่ว คือมันก๊อปเป๊ะนะ เป็นแค่บางอย่างเท่านั้นอะ แต่ว่าอาวุธ มั่ว บางทีแบบ ชุดอะไรยังไม่ work และแถม มีคุณภาพยังต่ำอยู่นะครับ ยังถือว่าต่ำอยู่ นะครับ แต่รุ่นหลังๆออกมาก็เริ่มดีนะครับ แต่ยังไม่ค่อยมีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับเรเล่เท่าไหร่ คือตอนนี้ที่น่าเก็บก็คือ Decool นะครับผม Decool ก็จะออกมาหลายๆตัว ซึ่งแรกๆออกมาก็ค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็โบชินะครับ โบชิก็จะออกมาเป็น playset นะครับ ก็ออกมาให้เราเล่นกันหลายๆอย่าง ก็มี อ่า อย่างเช่นเซตของ Wolverine Deadpool อะไรพวกนี้ แล้วก็ playset ของ เอส วาย ก็จะมี Iron Man ที่เป็นเซตห้องแลบใหญ่ๆเลย แล้วก็เป็นที่เปลี่ยนชุด นะครับ โอเค ส่วนวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรจริงๆ ก็คือ ไม่ได้ลงคลิปอะไรมานานมากนะครับ ก็เลยอยากฝากไว้เท่านี้ คือสำหรับตอนนี้ผมก็กำลังเก็บอยู่ สำหรับคนที่ อยากจะเก็บ อยากจะลอง อยากจะลองซื้อดู ก็หาซื้อกันมาได้นะครับ ตามท้องตลาดก็มีเยอะแยะนะครับ ถ้านักสะสมจริงๆ เก็บของแท้นะครับ ผมจำไว้ นะครับผม บายครับ